การศัลยกรรมในเกาหลีเป็นเรื่องปกติไหมหลายๆ คนอาจจะสงสัย จริง ๆ ในเกาหลีการศัลยกรรมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติมากเลย สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นเรื่องแปลกนะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยมัธยมปลายทำงานแล้ว สามารถทำศัลยกรรมได้เป็นไม่ได้มองว่าหน้าเก่าเป็นยังไง แล้วหน้าใหม่เป็นยังไง เขามองแค่ว่าสวยขึ้นดูดีขึ้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณเลยอะค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยหลังจากศัลยกรรมแล้วอย่างเงี้ยรูปตัวเองหน้าเก่าเนี่ยอาจจะต้องทิ้งหมดแฟนเห็นเนี่ย แฟนอาจจะเลิกคบได้ แบบกลัวแต่งงานไปแล้วลูกออกมาคิดไปนู่นๆวันเนี้ยไม่มีแล้วนะคะ หน้าเก่าเป็นยังไง แต่หน้าใหม่เป็นอย่างนี้ไม่ได้แคร์สวยก็คือสวย ถ้ามาเกาหลีเห็นการโฆษณาเรื่องศัลยกรรมเป็นเรื่องปกติ การศัลยกรรมในเกาหลีเนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยสมมติว่ากรามใหญ่นะมีการตัดกรามตัดโหนกก็จะเล็กลงคือสวยขึ้นเลยดูเป็นเอเลี่ยนแบบหน้าแปลกหรืออะไรเงี้ยนอกจากคนที่ทำเยอะๆส่วนใหญ่หมอทั่วไปเขาจะทำแบบธรรมชาติ ดังนั้น การศัลยกรรมในเกาหลีเป็นเรื่องปกตินะคะไม่เป็นเรื่องผิดแปลกหรือเรื่องน่าอายแต่อย่างใดนะคะเหมือนที่เมืองไทยนะคะ ใครทำแล้วสวยขึ้นคนอื่นก็ยินดีนะคะ หรือเปล่า เกาหลีเป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่มีใครสนใจใครสนใจหน้าตาตัวเอง แล้วก็คนอื่นเขามองเราเขาก็มองแค่หน้าตาเราอะไรเงี้ยว่าตอนนี้เราสวย แค่นั้นก็พอแล้วนะคะสำหรับคนเกาหลีนะ ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างไว้พูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ